สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามร้อยสามสิบเก้าแล้วนะคะคุณท่าน จำ อี พี กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน อี พี ที่สามร้อยสามสิบเก้ากันค่ะ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบสาม รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่สองนะคะ เป็นครุฑหลวงพ่อเสงนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะคุณท่าน หรือจะเป็นหมายเลขนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม ค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนอีกทีนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะท่าน จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ เดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า อี พี แล้วนะคะท่านไม่มีปัญหาค่ะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดจองทันองค์ไหนปิดทันองค์ไหนในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณท่าน ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่แล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ หนูลงคลิปทุกๆวันค่ะ คุณท่านจะได้ไม่พลาดใน อี พี ต่อไปนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะคุณท่านมาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันค่ะ วันนี้นะคะรายการที่หนึ่งนะคะเป็นเหรียญอาร์มโสธรนะคะท่านได้มาพร้อมกล่องสีแดงกล่องกำมะหยี่กล่องนี้เลยนะคะ หน้ากล่องของท่านเป็นรูปเหรียญอาร์มของหลวงพ่อโสธรวรารามนะคะ หน้ากล่องท่านชัดเจนเลยค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญอาร์มนะคะ ลงยาราชาวดีของท่าน พระพุทธโสธรปีสองห้าสามเก้านั่นเองค่ะ เหรียญนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ เหรียญลงยาสีเหลืองนะคะท่านงดงามค่ะ พระพุทธโสธรนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันให้พร้อมกล่องนะคะ เหรียญอาร์มค่ะ สองห้าสามเก้านะคะ ขอเปิดแบ่งปันนะคะที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะท่าน เดี๋ยวหนูให้ชมกันชัดๆนะคะ เหรียญอาร์มนะคะ เป็นเหรียญลงยาค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ พระพุทธโสธรนะคะท่าน ท่านใดนะคะตัดสินใจไวย่อมได้ไปครอบครองเลยนะคะ หน้าเหรียญท่านชัดไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะท่าน เหรียญอาร์มนะคะ หากันยากนะคะท่านที่ได้มาพร้อมกล่องเดิมค่ะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ หมายเลขโค้ดนะคะสองหนึ่งสามนะคะท่าน สองหนึ่งสามนะคะ วัดโสธรวรารามจังหวัด ฉะเชิงเทรานะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สองค่ะ รายการที่สองรายการนี้นะคะ เป็นพญาครุฑนะคะของหลวงปู่เสงวัดบางนาค่ะ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เป็นเหรียญปีสองห้าสองสองนะคะ พญาครุฑหลวงปู่เสงลงยานะคะท่าน สีน้ำเงินสีแดงนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ มาดูกันชัดๆเลยนะคะ ของหลวงปู่เสงวัดบางนานะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบหูห่วงนะคะ ขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะท่าน ท่านใดนะคะ ชื่นชอบพญาครุฑนะคะ หากันได้ยากนะคะท่านนานๆหนูถึงจึงถึงจะได้มีมาแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube กันนะคะ ของหลวงปู่เสงค่ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ด้านหลังอักขระไว้ชัดเจนนะคะ หลวงพ่อเสงวัดบางนาค่ะ สองห้าสองสองนะคะ องค์สวยมากๆเลยนะคะ ลงยานะคะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติการามนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเผาทานเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ วันนี้พิเศษเลยนะคะ ขอแบ่งปันให้กับคุณท่านนะคะที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทนะคะ จัดส่งฟรีนะคะท่านไม่บวกเพิ่มแล้วนะคะ ส่งฟรี อี เอ็ม เอส ทางไปรษณีย์นะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนเป็นคนแรกนะคะ หรือทักไลน์มาก่อนพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ ด้านหลังนะคะท่านเลี่ยมกรอบนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบลงยาเลยนะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะคะ สี่ร้อยบาทของท่านปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ เหรียญปู่เอี่ยมนะคะ เหรียญสภาพเก่าเดิมของท่าน รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะ รอยจานยันนะคะท่านผิวพระนะคะเก่าเดิมค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ห้าค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะเป็นองค์ลงรักปิดทองนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ หลังแบบของท่าน เห็นคราบทองชัดเจนเลยนะคะ ในคลิปวิดีโอก็จะถ่ายจากกล้องสดให้ชมกันชัดๆเลยนะคะท่าน รายการนี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะองค์ลงรักปิดทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำค่ะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่หกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญที่ระลึกฉลองหอฉันนะคะท่าน พระครูภาวนาภิรัตน์นะคะหรือหลวงปู่ทิมค่ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปดของท่าน หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะคะเก้าสิบหกปีนะคะ องค์นี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะคะได้มาพร้อมกล่องเดิมเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะท่าน เหรียญเสมาสวยๆเลยนะคะหน้ากากทองนะคะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธาหลวงปู่ทิมไม่ควรพลาดค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ฉลองอายุครบแปดรอบพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้นะคะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน ท่านใดปิดทันในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นชุดล็อกเก็ตนะคะของหลวงพ่อกวยของท่านวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะคะพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะพระเหมานะคะท่าน นี่ค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ท่านใดตาไวตาถึงนะคะท่านย่อมได้ของดีไปครอบครองค่ะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะท่านจะได้รับทั้งหมดสองรายการแบบนี้ค่ะ หมายเลขเจ็ดรายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังของล็อกเก็ตนะคะ เราจะมีโคจสีนะคะโคจสีของหลวงพ่อกวยค่ะท่าน ลงยันนะคะ แล้วก็ฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่แปดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเขาท่านเหรียญนี้ก็สวยงดงามนะคะ ขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยนะคะท่านเหรียญคราบผิวพระสภาพเก่าเดิมเลยนะคะ ให้ทานกันนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่าน ที่ระลึกฉลองครบแปดรอบนะคะเหรียญปีสองห้าหนึ่งแปดค่ะ องค์นี้นะคะเลี่ยมนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้ารายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะพระครูยานวิราชหรือหลวงพ่อแดงค่ะ ปีสองห้าศูนย์สามอายุท่านแปดสิบสองปีนะคะเนื้อทองแดงลมดำมาพร้อมเลี่ยมค่ะ ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพระครูยานวิราชนะคะ สวยมากๆค่ะท่านรายการนี้นะคะเหรียญพ่อแดงนะคะ ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านใดสนใจรายการไหนนะคะโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ พร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปวโรนะคะงานทำบุญฉลองนะคะท่าน อายุท่านเก้าสิบแปดปีค่ะมาพร้อมกรอบเลี่ยมเพชรเลยนะคะ กรอบสวยๆค่ะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดดวงตาท่านนะคะลายเส้นของท่าน พิจารณาไปพร้อมๆกันไม่ควรพลาดนะคะหลวงปู่แพ้วนะคะวัดรางมั่นจังหวัดนครปฐมรายการนี้ขอแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะท่านลาภผลภูนทวีนะคะวัดรางม่านอำเภอกำแพงแสนนะคะ หมายเลขโค้ดนะคะแปดสองสามค่ะท่าน แปดสองสามนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้เป็นพระสมเด็จนะคะท่านพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะเป็นพระเนื้อผงนะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะ องค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะท่าน รายการนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะสี่ร้อยบาทนะคะท่านพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะมวลสารดั้งเดิมนะคะท่าน ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดนะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะรุ่นสุขใจค่ะท่าน หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะคะเป็นเหรียญปีสองห้าสามเจ็ดค่ะ องค์นี้ก็ได้มาพร้อมกล่องเลยนะคะท่านยังไม่ได้เลี่ยมนะคะ เหรียญพญาเต่าเรือนนะคะปิดให้ทันกันค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ สวยมากๆค่ะท่านจะเห็นว่าต่อโค้ดนะคะตัวทอนะคะ คุณท่านดูเส้นนะคะสวยมากเลยนะคะอักขระตัวอักษรท่านชัดนะคะ ลงยันนะท่านหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ รุ่นสุขใจนะคะเป็นอีกรุ่นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะเก็บได้เก็บค่ะท่าน รายการนี้ขอแบ่งปันที่ห้าร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ สวยมากๆค่ะท่าน ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะรุ่นสุขใจนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสามค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะท่านพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเดิมค่ะเป็นเลี่ยมกันน้ำนะคะ ท่านดูสภาพองค์พระนะคะเก่าเดิมมากค่ะเป็นพระบ้านพระเก่าเก็บนะคะ ท่านใดสนใจนะคะวันนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ รายการนี้นะคะสี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบสี่ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะท่าน อายุท่านเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ วัดบางกระพร้อมค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะเหรียญพ่อคงรายการนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่านสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะลาภผลพูนทวีนะคะสิทธิ์สร้างบูชาถวายค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบห้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นตะกรุดนะคะท่าน ตะกรุดของหลวงปู่โตะนะคะวัดประดู่ชิมพีนะคะมาพร้อมเลี่ยมนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ตะกรุดนะคะ นี่ค่ะท่านจะเป็นตอกโค้ดของหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการนี้นะคะหนูขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบหกค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะท่านเนื้อทองแดงรมดำนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ องค์นี้สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่สิบเจ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญพระปิดตานะคะของหลวงพ่อแก้วเกสาโรค่ะท่าน ปีหนึ่งเก้านะคะ ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สี่ร้อยบาทนะคะท่านหลวงพ่อแก้วเกสาโรปีหนึ่งเก้านะคะ สวยงามมากๆค่ะ นิ้วมือท่านชัดนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมนะคะ เป็นเลี่ยมเก็บผิวเนื้อองค์พระนะคะ แล้วก็กันน้ำนะคะท่าน ท่านใดสนใจเหรียญปิดตานะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่สิบแปดนะคะ หลายท่านกำลังรอรายการนี้กันอยู่นะคะ มารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่าน รายการที่สิบแปด รายการนี้เป็นสร้อยนะคะท่าน สร้อยห้อยบูชาพระเครื่องนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีสร้อยคอนะคะกำลังตามหาอยู่ ตามหาอยู่นะคะท่านมาพิจารณาเส้นนี้ไปด้วยกันนะคะ เป็นสร้อยคอนะคะ เส้นยาวอยู่นะคะท่านขออนุญาตนะคะ นี่ค่ะ ตรงหัวนะคะ ก็จะเป็นแกะสลักเป็นหัวช้างนะคะท่าน สามารถห้อยพระนะคะ ได้สามองค์ด้วยกันค่ะ ตรงนี้จะมีหนึ่งห่วงนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะท่านสามารถห้อยได้อีกนะคะ ซ้ายขวานะคะ สามารถห้อยได้สามองค์ด้วยกันค่ะ ตรงหัวหนึ่งนะคะ ตรงด้านซ้ายหนึ่งค่ะ ด้านขวาหนึ่งนะคะ เส้นนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันนะคะ ที่เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทนะคะ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ มีเพียงแค่เส้นเดียวค่ะ หนูอาจจะลงกล้องได้ไม่ถนัดนะคะท่านขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ เวลาสวมคุณท่านก็สามารถปลดตรงนี้นะได้นะคะ เป็น อ่า ตรงนี้นะคะ หมุนๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็สวมห้อยขึ้นคอบูชาได้เลยนะคะ กล้องเบลอไปนิดนึงนะคะท่านต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะเส้นยาวอยู่นะคะ แบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะท่าน มาดูหัวกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะเป็นหัวช้างนะคะท่านแกะสลักหัวช้างนะคะ ด้านหลังนะคะ เส้นนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะแบ่งปันที่เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน เจ็ดร้อยบาทพร้อมส่งนะคะมีเพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่สิบเก้าค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะท่านวัดประดู่ฉิมพีนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยค่ะขอแบ่งปันที่หกร้อยบาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน หกร้อยบาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ไวให้ทันกันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเหรียญสวยๆขึ้นคอบูชาได้เลยค่ะเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งเจ็ดด้านหลังเป็นหลังยันตรีนะคะ หกร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะวัดปากคลองมะขามเท่าของท่าน มาพร้อมเลี่ยมนะคะเป็นเลี่ยม กันน้ำนะคะท่านเป็นเหรียญนะคะ เหรียญนี้ท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่สี่ร้อยบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะคะปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ เหรียญหลวงปู่สุขนะคะ เหรียญเก่าเดิมเลยนะคะสี่ร้อยบาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะคะท่านเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะมาพร้อมเลี่ยมของท่านเป็นเลี่ยมจับขอบนะคะเปิดโชว์องค์เนื้อพระให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ รายการนี้ขุนแผนบ้านกลางท่านใดสนใจขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะขุนแผนบ้านกลางนะคะ งดงามมากค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ยี่สิบสองค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระร่วงกวาดลานนะคะ พระร่วงกวาดลานค่ะท่านมาพร้อมเลี่ยมจับขอบนะคะ เนื้อเก่าเดิมเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะท่าน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นพระร่วงกวาดลานค่ะ ปิดให้ทันกันค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขอปิดท้ายด้วยพระร่วงนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ พระร่วงรายการนี้นะคะ พระร่วงรางปืนมาพร้อมเลี่ยมกรอบค่ะ ขอแบ่งปันที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะท่าน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันเลยนะคะ คราบผิวพระท่านเก่าเดิมเลยนะคะ ยิ่งลงกล้องยิ่งเห็นรายละเอียดผิวพระท่านชัดค่ะ ด้านหลังนะคะท่าน องค์นี้นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญาค่ะ หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะท่าน สนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ จะส่งฟรีครบทุกบ้านนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนหรือทักไลน์มาก่อนนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ